นึกไว้เวลาทุกคืน ก่อนจะหลับ นึกว่าหนึ่งเราเคยถวายพระวสิกษา ถวายเทียนเข้าพรรษา เคยเคยรักสมาทานศีล ถวายสังฆทานเคยฟังเทศน์ เท่านี้ก็พอ นึกเพียงเท่านี้แล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นเช้าเช้ามืดนึกหน่อยหนึ่ง ก่อนจะไปทำธุระ ว่าเราเคยถวายเทียนเข้าพรรษาถวายผ้าเข้าพรรษา เคยสมาทานศีลเคยถวายสังฆทานเคย ฟังฟังเทศน์เป็นธรรมทาน ปิดการเทศน์เป็นธรรมทาน เพียงเท่านี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถ้าท่านทำทุกวัน ท่านจะหวังหวังสวรรค์ก็ได้พรหมโลกก็ได้นิพพานก็ได้ สุดแล้วแต่ความตั้งใจของท่าน ถ้าต้องการหวังสวรรค์คิดว่าขอผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมด จงบันดาลเขาเจ้าตายจากความเป็นเกิดไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้จะได้ทันที ถ้าต้องการพรหมเขานึกว่าขอบุญนี้ทั้งหมดจงบันดาลเขาเจ้าเป็นพรหมจะได้ทันที ถ้าหวังนิพพาน ก็จะได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้พวกเราก็บุญครบ บุญที่ทำนี่ครบเข้านิพพานได้ คือหนึ่งทาน เป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ สองศีลเป็นปัจจัยตัดโทสะความโกรธ สามภาวนาและฟังเทศน์เป็นปัจจัยตัดโมหะความหลง มันค่อยๆตัดทีละน้อยละน้อยละน้อย ตัวเราเองอาจจะไม่รู้ว่าความโลภมันหมดหรือยังความโกรธหมดหรือยังความหลงหมดหรือยังเราจะไม่รู้ แต่เราค่อยๆตัดวันนี้เราตัดเต็มที่ ไปทุกวันก่อนหลับเราตัด การนึกถึงการให้ทานนึกถึงการรักษาศีลมันตัด มันตัดไปในตัว พอตื่นใหม่ๆอย่าเพิ่งรีบไปไหนนึกนิดเดียวว่าเคยให้ทานเคยรักษาศีลเคยฟังเทศน์เคยเจริญภาวนา ก็ตามเถอะ ตัดอีกนิดหนึ่ง ตัดวันละน้อยละน้อยมันจะหมดไปโดยไม่รู้สึกตัว ตอนนี้เวลาที่ก่อนจะตาย เวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คนก่อนจะตายในกิเลสไม่มี ถ้าเรามีบุญนะ ถ้าเรามีบุญอยู่แล้วอย่างนี้กิเลสจะเข้าแทรกแซงไม่ได้ เวลานั้นทุกเวทนามันมาก ใครเข้ามาบอกว่าทรัพย์มีหลังบ้านให้ไปขนทรัพย์มันลุกไม่ไหวก็ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ ไอ้ตัวไม่อยากได้เนี่ยมันตัวตัด ตัดโลภะความโลภ